ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel แดงมิสทีนนะฮะ แล้วก็วันนี้ก็อยู่ช่วง Racing นั่นเองนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับเจ้า Forza350 ของเรานะครับ ที่เพิ่งออกมาใหม่ได้ 2 วันนะฮะ วันนี้เราก็จะทำภารกิจในการพาเจ้า Forza นะฮะ ไปเปลี่ยนยางกัน เพราะว่า รถเพิ่งออกมาใหม่ๆนะครับ เราต้องรีบถอดยางเดิมขาย ว่ามันยังได้ราคาดีอยู่นะฮะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นยางใหม่ที่ประสิทธิภาพอาจจะดีกว่านะครับ ดีกว่ายางติดรถสักนิดนึง เพื่อความสบายใจในการขับขี่นะฮะ นี่ก็จะมาเล่าประสบการณ์นะครับ 2 วันแรกให้ฟังว่าการใช้งานรถนะครับ เจ้า Forza350 คันนี้ เป็นยังไงกันบ้างนะฮะ หลักๆเนี่ยต้องบอกเลยว่าประทับใจมากๆนะครับ ในส่วนของข้อดีก็คือ รถมันค่อนข้างเบานะครับ รถค่อนข้างเบา เวลาเข็นก็เบานะครับ เวลาคล่อมก็เบา มันเลยทำให้เราเนี่ยควบคุมรถง่ายนะครับ มีความมั่นใจการควบคุมรถมากขึ้น ยิ่งเวลาที่รถลอยตัวแล้วเนี่ยขึ้นเวลาบิดขึ้นมาแล้วเนี่ย รู้สึกว่ามันยิ่งเบาไปใหญ่เลยนะฮะความรู้สึกมันเหมือนแบบเรานั่งโซฟาอยู่นิ่งๆนะครับ แล้วรถมันก็พาเราไปเรื่อยๆ เหมาะสำหรับการขับชิลๆเรื่อยๆดีฮะกำลังเครื่องก็ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับ ในส่วนของรถเดิมๆเนี่ย ผมลองวิ่งสนุกๆดูก็ความเร็วสูงสุดนะครับ ยังไม่ได้เค้นอะไรมากนะ ก็อยู่ประมาณ 140 150 มีให้เห็นนะครับ เกือบจมไมล์แล้วอะไมล์มันอยู่ประมาณ 160 ถือว่าเป็นรถเดิมๆที่ขี่สนุกใช้ได้เลยนะครับ แทบไม่ต้องไปโมอะไรเพิ่มเลย แต่ถ้าใครที่เป็นสาย modify นะ ก็ค่อนข้างมีสำนักแต่งหลายสำนักเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ทั้งเรื่องความแรงเรื่องความสวยสำหรับเจ้า Forza ตัวนี้นะ มีของเล่นให้เล่นเยอะมากฮะผมก็จะพยายามค่อยๆเก็บไปทีละจุดทีละจุดแล้วกันเนาะในส่วนของแต่ง ไม่อยากลงตูมเดียวนะ เดี๋ยวไม่มีอะไรทำเวลาแต่งรถแล้วเอาเงินไปลงทีเดียวเยอะๆเนี่ย มันแล้วแต่คนชอบนะ มันก็ดูสุดดูเต็มจริงอะไรอย่างเงี้ย แต่ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ ไม่ค่อยได้มีสตอรี่เรื่องราวเท่าไหร่นะครับ ในการใช้รถไปแต่งไปอะไรเงี้ย แต่บางคนเขาซื้อมาเพื่อแต่งแหละ ซื้อมาเพื่อจัดเต็มเลยอะไรเงี้ย ก็ไม่ว่ากันนะฮะ ความสะดวกใครความสะดวกมันไม่มีตังค์ด้วยแหละเรื่องซื้อรถไปก็หมดเงินละ ไม่มีตังค์จะแต่งด้วย ทีนี้มาดูเรื่องข้อเสียกันบ้างนะฮะ ส่วนเรื่องข้อเสียเนี่ยต้องบอกเลยว่าช่วงล่างเด่นมาเลยข้อเสีย Forza เนี่ยคือช่วงล่างมึง เด้งมากแข็งมากนะครับมันไม่ใช่เด้งแบบนิ่มอะนะมันเด้งแบบแข็งอะแข็งกระด้างอะ เก็บทุกหลุมนะครับสะเทือนทุกเนิน ตับไตไส้พุงนี่ปึ้งปังปึ้งปังปึ้งปังมากนะครับ คัน09นี่คือเด้งแบบย้วยนะครับ MT-09 ของผมเนี่ย จะเด้งแบบย้วยๆ <coughs> แต่ Forza นี่จะเด้งแบบแข็งๆเด้งแบบกระด้างครับ เนินเล็กเนินใหญ่มันเก็บทุกเนินเลยเนี่ยแบบเนี้ย ซึ่งมันย้อนแย้งกับช่วงบนของมันที่แบบว่าช่วงโซฟาช่วงเบาะที่เรานั่งใช่ไหมที่เรานั่งขี่เนี่ยมันรู้สึกสบายนุ่มนวลใช่ไหมแต่ช่วงล่างนี่คือแบบโอ้โหสมบูรณ์สมบันมากนะครับ ฉะนั้นถ้า ใครที่คิดจะมาเล่น Forza นะฮะ กำเงินของท่านไว้เปลี่ยนช่วงล่างกันจะดีมากนะโช้คหน้าโช้คหลัง โช้คหน้าเซ็ตน้ำมันใหม่นะฮะแล้วก็โช้คหลังก็เปลี่ยนให้มันนุ่มนวลขึ้น ถ้าคุณอยากจะขับในลักษณะแบบ นิ่มๆนะฮะขี่เรื่อยๆ ไม่หงุดหงิดเวลาเจอหลุมเจอเนินหรือเจอทางที่มันแบบขรุขระขรุขระหน่อยอะไรเงี้ย ไอตัวกระจกที่เราเห็นเนี่ยเรียกว่าเป็นข้อเสียหรือข้อดีก็ไม่รู้เหมือนกันนะข้อดีคือ มันพับได้แล้วมันก็ลู่ลมดีมากอย่างที่เคยบอกกันแหละ แต่ข้อเสียคือ <laughs> แม่งแข็งมาก จะพับเข้าพ่อแต่ทีนี่แบบโอ้โหมันไม่ใช่แบบ คุณจะไปดึงสบายๆได้เลยนะ มันต้องมีการแบบออกแรงอะออกแรงเยอะนิดนึงอะ ผู้หญิงนี่ยากอะผมบอกเลย ถ้าผู้ชายนี่ก็ยังมีอารมณ์แบบแข็งๆอยู่เลยอะนะครับ แต่ข้อดีก็คือโอเคแหละมันสำหรับใครที่ไม่อยากเปลี่ยนกระจกหรือถอดกระจกออกหรือไปใส่กระจกแต่งเงี้ยแล้วจำเป็นต้องใช้รถในเมืองที่มันต้องมีการรถมุดรถติดอะไรเงี้ย นะครับถือว่าใช้งานได้ดี พับกระจกเสร็จนี่เราก็แบบแทบจะแบบ มุดได้ตามมอไซค์คันเล็กๆเลยอะไรเงี้ย นะฮะ โอ้เนี่ยอย่างเงี้ยหลุมเนินอย่างเงี้ยน่าเบื่อ ซึ่งขี่รถสกูตเตอร์อารมณ์เนี้ยมันไม่ควรกระแทกกระทันอะไรแล้วนะฮะ หรือว่ามันควรจะทำได้ดีกว่านี้ นี่มันกระด้างอ่ะเนี่ย พับกระจกหน่อยเนี่ย ก็ออกแรงนิดนึง ก็ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวพอใช้เต็มๆอีกทีนึง เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกทีแล้วนะครับว่ามีอะไรเพิ่มเติมไหมแต่หลักๆ2วันก็ประมาณนี้นะครับ ยางเดิมแย่ไหมไม่แย่นะไม่แย่ไม่ถึงกับแย่นะครับเพราะว่า2วันที่ผ่านมาที่ผมก็เจอแบบฝนตกเหมือนกัน แต่ก็เอาอยู่นะไม่แย่ไม่ถึงขนาดว่าโอ้โห ถึงขนาดว่าลื่นหรือทำให้เราเหวออะไรเงี้ย ผมว่าผมก็เป็นคนขับรถดุเหมือนกันนะเวลาเข้าโค้งเวลาเล่นอะไรเงี้ยซิกแซกก็ใช้ได้อยู่เหมือนกัน ก็ถือว่าเอาอยู่ครับคนที่อยากขี่แบบยางเดิมนะก็ไม่ได้แย่ครับ แต่ที่ผมเปลี่ยนเนี่ยเพราะว่า อยากได้ยางที่ดีกว่าจะได้ ขับขี่ได้อย่างมั่นใจมากขึ้นด้วยนะครับเพื่อความสบายใจของเราเอง แล้วก็ ยางเดิมเนี่ยมันจะมีราคาก็คือ หลังจากที่เราได้รับรถมาใหม่ๆนะฮะ ถ้าปล่อยไว้นานแล้วมันก็จะแทบไม่เหลือราคาและยางเดิมนะครับ เราก็ต้องรีบที่จะ ปล่อยมันออกไปและเอาเงินไปเพิ่มส่วนต่างในการเปลี่ยนยางใหม่นั่นเองนะฮะ เพราะยางเดิมเนี่ยหลายๆคนที่ ขี่ฟอร์ซ่าอยู่นะครับ ที่เขาใช้ยางเดิมมาตลอดอะไรเงี้ย รุ่นเก่าๆอ่ะ ยางเขาพอเริ่มจะได้เวลาเปลี่ยนเงี้ยเขาก็จะมาบางคนนะเขาจะมา หายางเดิมติดรถของใหม่ๆเงี้ยไปใช้แทนนะครับ เพราะว่าพวกนั้นเขา อาจจะเน้นยางใช้งานเนาะไม่ได้แบบ ขี่รถเป็นบ้าเป็นหลังแบบเรา อ่ะ นี่เราก็กำลังอยู่ใน ระหว่างทางที่เดินทางไปเปลี่ยนยางนะฮะ ร้านที่เราจะไปก็ชื่อว่าร้านอะไร Raiden Force Moto หรือเปล่านะถ้าจะไม่ผิดนะ พอดีว่าผมเปิดดูหลายๆร้านนั่นแหละ ก็เช็คราคาเช็คอะไร สุดท้ายแล้วมาเจอร้านนี้เขาจัดโปรโมชั่นอยู่พอดีนะฮะถึงสิ้นเดือนตุลานี้ ยางที่ผมจะใส่เป็นรุ่น IRC นะฮะ IZSS นะครับ เป็น Product ใหม่ล่าสุดของตัว IRC เขา ซึ่งดูรีวิวแล้ว ดูรายละเอียดหลายๆอย่างเนี่ยถือว่า เป็นยางที่ ใช้ บนถนนนะครับแบบการใช้งานบนถนนแบบเนี้ย ทำได้ดีนะครับ หน้าฝนเนี่ยก็จะมีการรีดน้ำที่ดีด้วย แล้วก็ตัวข้างยางขอบยางเนี่ย ก็จะมีความเกาะถนนดีนะครับในถนนแห้งเช่นกัน ก็เกรดตามราคาครับมันก็ไม่ได้แพงนะไม่ถือว่าไม่ได้แพงแต่กลาง ระดับกลางๆนะครับ เพราะตอนแรกดูตัว Pirelli ไว้นะครับ Pirelli ตัว Diablo Rosso Scooter นะครับ แต่ทีนี้เนี่ย ตัว Pirelli เนี่ยเขา ยางหลังเขาจะต้องเพิ่ม <coughs> มา1ไซส์1เบอร์นะครับ จากยางเดิม Forza เนี่ยมัน140ต้องเพิ่มเป็น150ซึ่ง ได้คุยกับคนที่เขาใช้ยางเบอร์150แล้วเนี่ยเขาบอกว่า รถมันหน่วงขึ้นนะครับ รถมันสูญเสียกำลังแบบชัดเจนขึ้นเลย เราก็เลย เอาไว้ก่อนดีกว่า เพราะว่ารถเดิมๆยังไม่ได้ทำเครื่องด้วย ถ้าเสียกำลังไปกลัวจะ ขี่ไม่สนุกนะฮะ ก็เลยอ่ะ ขอเป็นตรงเบอร์ดีกว่า ก็เลยมาดูจบที่ IRC นั่นเองนะฮะ ก็มาดูกันว่า IRC เนี่ย ราคา ตอนที่ผมเช็คนะก็ประมาณ 3,300 3,400 3,500 ราวๆนี้นะครับ รวมค่าใส่ไม่รวมค่าใส่นี่ก็แล้วแต่โปรโมชั่นแต่ละร้านนะ แต่ร้านที่ผมจะไปเนี่ยเขาจัดโปรโมชั่นถึงสิ้นเดือนนี้อย่างที่ผมบอกนะครับ ราคา 2,900 นะ ประมาณเนี้ยราวๆเนี้ยไม่ถึง 3,000 นะครับ ซึ่งถือว่าถูกมากลดมาเยอะมากนะครับ ก็เลยอ่ะต้องไป จัดซะหน่อยละนะครับ ประหยัดไปเยอะเลย ถามว่าไกลจากบ้านเยอะไหมร้านเขาก็ไกลอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าเทียบกับส่วนต่างนะครับ ไปเจอร้านที่เราตั้งใจไปใส่ที่แรกก็ 3,500 นะฮะ 3,500 ส่วนต่างประมาณเนี่ย 500-600 เนี่ย ผมได้น้ำมัน2ถังเลยนะ Forza ถังหนึ่งก็ค่าน้ำมันประมาณ 300 350 อ่ะ ยอมขี่ไปไกลบ้านหน่อย แต่ว่าได้ส่วนต่างเงินที่เหลือเนี่ย เติมน้ำมัน Forza ได้อีก2ครั้งเต็มถังเนี่ยวิ่งได้อีก วิ่งใช้งานทุกวันได้อีกครึ่งเดือนเลยอะนะครับ มันก็คุ้มค่าอยู่ที่จะวิ่งไป ก็ไกลกว่าเดิมนิดหน่อยครับ ประมาณ ไม่ถึง10โล ร้านเขาจะอยู่ช่วงถนนศรีนครินทร์นะ ช่วงที่จะมุ่งหน้าไปสมุทรปราการ แถวแถวซอยวัดด่านนะ ถ้าคนแถวนั้นรู้จักกันดี ช่วงซอยวัดด่าน ซอยลาซานนะฮะละแวกนั้น เดี๋ยวเราก็ไปดูกันว่าเป็นไงบ้าง แต่เข้าไป ดูรีวิวของลูกค้าที่เข้าไปคอมเมนต์กัน ที่เพจเขานะ ส่วนมากก็เจอคำชมเชยกันนะฮะ เกี่ยวกับการบริการของที่ร้านว่าใช้ได้ เดี๋ยวไปดูกันว่า จริงหรือเปล่า ไปพิสูจน์กันดีกว่า แต่เท่าที่คุยกับแอดมินที่เขาแบบคอยตอบข้อความในเพจอ่ะ ก็โอเคนะ คุยดีบริการดีนะครับ ให้ข้อมูลดี แล้วก็ตอบไวด้วย เมื่อวานผมทักไปหลายๆร้านเนี่ย เขาตอบกลับมาร้านแรกเลย ซึ่งแน่นอนนะฮะ ใครตอบก่อนก็ย่อมทำให้เราตัดสินใจได้เร็วก่อน ฉะนั้นก็เลยมาจบที่ร้านนี้ ถูกด้วยนะฮะ แถมถูกด้วย เพราะยางก็ยี่ห้อเดียวกัน แบรนด์เดียวกันหมด ฉะนั้นเราก็ต้องเช็คราคาหาร้านที่ถูกที่สุด แต่ถ้าการบริการห่วยก็ <laughs> ไม่ไหวนะ ถูกไม่ว่านะฮะขอบริการดีด้วย ไม่งั้นจะหงุดหงิด ไป ช่วงเวลา 10 โมงกว่านะ รถก็จะติดโคตรๆแบบนี้นะเป็นประจำของเส้นศรีนครินทร์แบบนี้แหละ เป็นเรื่องธรรมดานะฮะ ต้องทำตัวให้ชิน อ่ะก็ดูแล้วกันนะสกูปปี้ไปได้ผมก็ไปได้อะถ้าพับกระจกอะซอซ่า รถมันเบานะคุมง่ายซิกแซกง่ายนะโยกสะโพกโยกตัวหน่อยรถมันก็ไปละ ครับ อ่ะ ฟีโน่ไปได้เราก็ไปได้เห็นไหม ไม่ต้องกลัวฮะใคร รักใครชอบรุ่นนี้แล้วต้องมาใช้ในเมืองแล้วกลัวรถติดโอ้มุดไม่ไหว easy มากๆขอให้ใจคุณรักนะครับรถอะไรก็มุดได้ ฮายาบุสะยังมีเลย แต่มันน่าเบื่อตรงมัน ร้อน แล้วมันก็ เหนื่อย เหนื่อยบิดรถไปบิดรถมา แบบนี้ ผ่านไฟแดงนี้ไปได้ก็น่าจะโล่งขึ้นอีก ไปดูกันยาวๆฮะดูกันยาวๆนี้ step ต่อไปก็คงเปลี่ยนโช้คฮะ ไม่ไหวแล้วกระโช้คเนี่ยหงุดหงิดมาก กระแทกเก่งกระแทกจนหงุดหงิดยิ่งเช้าๆเพิ่งตื่นนี่โอ้โห ขี่รถตอนเช้านี่เป็นอะไรที่หงุดหงิดมาก พอโช้คไม่ดีเนี่ย กระแทกกระทันไปหมด ขี่รถเดิมๆนี่เหมือนขี่รถอะไรไฟฟ้ารถสกูตเตอร์ไฟฟ้าเหมือนกันนะ ไม่มีเสียงเลย เหมือนเปิดวาร์ปไปนิ่มๆนิ่งๆอ่ะเหมือนหายตัวได้อะไรเงี้ย เงียบมาก เงียบสุดเงียบที่สุดแต่ก็ชอบนะเพราะว่าขี่09แล้วมันก็ เสียงดังอยู่แล้ว ขี่รถเงียบๆบ้างก็สงบดี ไม่ต้องหวือหวาอะไร ไปเรื่อยๆชิวๆแต่อย่างที่บอกเวลาขี่รถเงียบๆแล้วมันชอบ เจอรถข้างหน้าแบบเบียดซ้ายเบียดขวาตัดหน้าบ้างแหละอะไรบ้างแหละไม่ค่อยแบบสนใจเราเท่าไหร่นะ ด้วยความที่รถมันเงียบนะ ไปฮะโลฮะ เนี่ยเห็นไหมด้วยความที่รถเงียบนะ พอมันจะเบียดเข้าเลนมันก็ไม่สนใจเราหรอกครับมันไม่รู้มันไม่ได้ยินมันหรือมันไม่มองหรือมันไม่สนใจ เงียบเกินไป เนี่ยนั่งขับชิวๆฮะ80 90 100เป็นอารมณ์แบบ ชิวๆมากเลย ไปแบบเงียบๆไปแบบนิ่งๆ ถ้าโชคดีคือทุกอย่างจบ แป๊บเดียว120แล้วอะ140แล้วครับ แค่ลงอุโมงค์นะ ระยะทางนิดเดียวเอง140แล้ว ใช้ได้เลยรถเดิมๆ แค่นี้ก็เหลือเฟือละขี่ใช้งานขี่สนุกๆนะครับ นั่นไงนั่นไงเห็นป้ายแล้ว Raiden Force นะฮะเห็นป้ายแล้ว เดี๋ยวเราไปยูเทิร์นกัน ไปลูกพี่ไปเลยครับ ไปเลยพี่ผมบังให้แล้ว ก่อนขึ้นสะพานขวามือนะฮะ พอยูเทิร์นปั๊บนะฮะสังเกต มีอะไรให้สังเกตบ้างเดี๋ยวผมบอก ชิดขวาไอ้ชิดซ้ายไว้ก่อนเลยดีกว่าอย่าขึ้นสะพานนะไม่งั้นเลยนะจ๊ะชิดซ้ายนะ แมคโดนัลล์สังเกตแมคโดนัลล์ก็ได้ พอเจอแมคโดนัลล์ก็ชะลอหน่อยนะครับใกล้ถึงละ แม็กมันจะเปิดอยู่ว่าทำไมป้ายสีมันซีดจังเลยวะ ปั๊มบางจากแมคโดนัลล์นะครับ มานั่งแม็กรอก็ได้เนี่ยระหว่างเปลี่ยน นะเลยบางจากที่มีแมคโดนัลล์มานะสังเกตซ้ายมือไว้นะครับ เมื่อกี้ผมเห็นป้ายร้านเขาใหญ่อยู่นะ อ้าวอยู่ไหนล่ะ อย่าขึ้นสะพานนะฮะท่านผู้ชมอย่าขึ้นสะพานนะครับแม่นเลยนะเนี่ยเห็นละป้ายโฆษณาใหญ่ๆนะครับเมสเลอร์ เรียวนี่ถึงแล้ว Raiden Force นะ ครบยางหมวกกันน็อกโช้คที่เดียวจบผ้าเบรกแบตน้ำมันนะฮะ ไปขึ้นไปจอดตรงนี้กัน จอดข้างๆคู่แข่งของเราเลย X-Max เฮ้ยร้านดูดีว่ะ ร้านดูดีกว่าที่คิส ป่ะเข้าไปในร้านกันดีกว่า อ๋อยางเพียบ สวัสดีครับที่ inbox มาเมื่อกี้ครับเขาจะเข้ามาเปลี่ยนตัว IRC
หน้าหลัง
หน้าหลังครับใช่มันมีโปรอยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่
เท่าไหร่นะครับ
ตัว Forza
IZSS
ใส่ Forza นะ
ใช่ครับ Forza
2,907 บาท
2,907 บาทอันนี้รวมใส่ด้วยเลยครับ
รวมใส่เรียบร้อย
โอเคครับ 2,907 บาท ครับผมขออนุญาตถ่ายวิดีโอหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
ขอบคุณครับ อ่ะก็จะประมาณนี้นะฮะ ยางเขามีให้เลือกเยอะอยู่นะ Mitas Continental Bridgestone Pirelli IRC Metzeler Michelin Heritage Aspira นะครับยางเยอะมาก แล้วก็ร้านข้างในเป็นห้องแอร์นะครับ เข้ามานั่งเล่นนั่งรอได้ไม่ร้อน
แล้วมีน้ำดื่มฟรีทานได้เลยนะแล้วก็ที่นั่งมีข้างล่าง
อ๋อขอบคุณครับ อ๋อมีที่นั่งด้านบนด้วยโอเคขอบคุณครับ นะฮะยาง มีทั้งรถเล็กรถใหญ่นะรถเล็กก็มาเปลี่ยนได้นะครับพวกรถสกูตเตอร์รถเล็ก หรือรถทั่วๆไปรถแม่บ้านรถใช้งานก็มาเปลี่ยนได้เพราะว่าเขามี ยางตั้งแต่ไซส์เล็กยันไซส์ใหญ่บิ๊กไบค์เลยนะครับ ก็ลองแวะมาดูกันราคาถูกมาก ถูกกว่าที่อื่น600อันนี้ผมบอกนะครับ แถมค่าแรงฟรี นั่งเล่นรอได้แบบสบายๆนะฮะบรรยากาศดีแอร์เย็น จริงๆตอนแรกดูตัวนี้ไว้ Pirelli สกูตเตอร์ แต่ว่าอย่างที่บอกว่ายางมันไม่มีตรงรุ่นไม่มีตรงเบอร์ไม่ใช่ตรงรุ่น ก็เลยเปลี่ยนเป็นใส่ IRC ดีกว่า รุ่นไหนวะที่จะใส่น่าเป็นตัวนี้นะ น่าเป็นตัวนี้นะ IZSS นะครับ110 80 14อันนี้ขอบ14เนื้อยางก็นุ่มดีนะ เนื้อยางนุ่มดีนะเล็บจิกเข้าเป็นรอยเลย ไปเดี๋ยวลอง รอรถเสร็จเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นไงบ้างนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราก็มานั่งรอตรงนี้นะครับเดี๋ยวรถก็จะไปเปลี่ยนตรงนู้นนะครับนั่งดูรถได้ แล้วก็เจ๋งมากมีตู้น้ำให้กินฟรีด้วยนะครับ เยี่ยมมากๆ อ่ะเข้ามาแล้วครับ น้องบลูของเราลูกสาวนะ ไปเปลี่ยนยางฝา หน้าตายางตอนยังไม่เปลี่ยนนะฮะนี่ยางเดิม ติดรถเลยนะครับ วิ่งได้แค่2 วัน ยางหลังก็จะเป็นประมาณนี้ ให้ดูมิติยางไว้ก่อนเดี๋ยวพอเราเปลี่ยนเสร็จจะได้รู้ว่าเป็นยังไง นี่คือที่เราจะเปลี่ยนกัน IRC-IZSS นะครับอันนี้เป็นเบอร์ตรงรุ่นนะ 140/70 นะครับแล้วก็ยางหน้าเป็น 120/70 ขอบ 15 นะฮะ ข้างหลังเป็นขอบ 14 นะครับตรงรุ่น Forza เลย อ่ะรอดูกันนะครับ อ่ะเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับนี้ทาง เจ้าหน้าที่เขาก็มีการเช็คความเรียบร้อยก่อนส่งมอบรถให้ลูกค้าด้วยนะฮะอันนี้ ไปฮะเดินทางกลับกันดีกว่า อันนี้ดีมากนะพอเราแจ้งเขาว่า เราจะเอายางเก่ากลับใช่ไหม เขาก็เอาพลาสติกอะฮะห่อหุ้มให้ด้วยแบบนี้เลย สะอาดดีมาก เยี่ยม แต่เราจะกลับยังไงนี่แหละปัญหา ต้อง ใส่ตัวไปละ <laughs> ไม่ได้เอาสายรัดมาไป ใส่เอวไป ได้อยู่ ใส่เอวไป พอดีเลย เรียบร้อยฮะ ไปเดินทางกลับกันดีกว่าเดี๋ยวไปลองฟีลลิ่งกัน ว่ายางใหม่จะเป็นไงบ้าง เขาบอกว่าให้ run in ยางใหม่สัก40 โลนะฮะ เพื่อเป็นการเปิดหน้ายางก่อนอย่าเพิ่ง ห้าวว่าเถอะ ค่อยๆขับค่อยๆไปก่อน40 กิโลแรก ไอ้ feeling มันรู้สึกขนาดนี้เลยเหรอ ทำไม feeling ผมรู้สึกได้ว่ามัน ดูดถนนขึ้น ใช้คำว่าดูดถนนขึ้น นะฮะตอนนี้ เขารู้สึกเหมือนแบบมันดูดถนนขึ้นว่ะ ทั้งหมดนะครับค่าใช้จ่ายเมื่อกี้เบ็ดเสร็จก็ 2,900 กับอีก7 บาทนะครับฟรีค่าแรงถอดใส่นะครับ พร้อมกับตะกั่วถ่วงล้อด้วยนะฮะเขาถ่วงล้อให้ด้วยเมื่อกี้ อย่างที่เห็นคือก่อนส่งมอบรถเนี่ยเขาก็จะมีการ ตรวจเช็คความเรียบร้อยนะครับแล้วก็มาเช็คกับทางลูกค้าอีกทีหนึ่งนะฮะ แล้วก็มาแจ้งว่าเขาได้ทำอะไรไปบ้าง นะครับมีเขาเลยบอกว่าเติมลมให้ เท่านี้นะครับ แล้วก็ มีการถ่วงล้อให้ ใส่ตะกั่วถ่วงไปเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับ แต่ฟรีนะไม่มีคิดค่าบริการเพิ่มนะครับ อันนี้เขาเติมลมมาให้เป็น หน้า30หลัง34นะฮะ ก็จะ เพิ่มมาจากยางเดิมปกตินิดนึงนะครับยางเดิมปกติ จากโรงงานเนี่ยฟอร์ซ่ามันจะเติมมาหน้า29นะครับหลัง33นะครับ เนี่ยมาดูกันโอ้ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่จริงๆแล้วส่วนตัวไม่ค่อยชอบขี่ยางแข็งๆอยู่ละ แต่การบริการโดยรวมนะฮะร้าน Raiden Force นะครับ ถือว่าทำได้ดีเลยนะฮะ บริการดีสมราคาคุยจริงๆยางราคาถูกนะครับบรรยากาศร้านดี มีที่ให้นั่งนะครับนั่งดูคุณจะนั่งพักผ่อนนั่งดูรถไปด้วยก็ได้นะครับ สะอาดสะอ้านดีบรรยากาศร้านนะครับ มีน้ำให้กินฟรีด้วยนะครับ ทั้ง น้ำอัดลมแล้วก็น้ำเปล่านะฮะ ภายในร้านเป็นห้องแอร์นะครับนั่งชิลๆสบายๆเวลาในการทำก็ประมาณ30นาทีนะฮะโดยประมาณ30นาที ก็ถือว่าไม่ได้ช้าอะไรมากมาย ครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะ วิ่งไปส่งยางเก่านะให้กับลูกค้าที่บ้านเขานะครับ พอดีว่าอย่างที่บอกว่าเราเปลี่ยนยางใหม่เนาะแล้วก็รีบขายยางเก่านะครับ นี่เราขายยางเก่าได้แล้วนะฮะก็เลยต้องรีบวิ่งไปส่ง ให้ทางลูกค้าเขานะครับ เท่ากับว่าผมก็เพิ่มเงินอีกแค่นิดหน่อยครับในการเปลี่ยนยางใหม่เนาะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าถ้าเรารีบเปลี่ยนนะครับ ยางเดิมติดรถยางเก่าเรามันก็ยังได้ราคาสูงอยู่นะฮะ ก็สามารถขายต่อได้เร็วแบบนี้นะครับ นี่ก็กำลัง จะแวะไปส่งที่บ้านลูกค้าไปเดี๋ยวไปตามไปดูกันว่า
อ๋อ ยางอย่างเดียวนะ
ใช่ครับ เอาไว้ไหนดีครับ
ไว้นี่แหละแถวเนี้ยลูก
โอเคครับ
ต้องใส่ตังค์
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวให้เขาจัดการ เรียบร้อยครับคุณผู้ชมฮะเสร็จสิ้นภารกิจของเราวันนี้นะครับ พาเจ้า น้องบลูนะฮะเซียร่าบลู Forza350 ของเรานะครับไปเปลี่ยนยางใหม่กันนะครับแล้วก็ เอายางเก่าไปส่งลูกค้าด้วยนะฮะ ก็เสร็จสิ้นภารกิจของเราไปเรียบร้อยสมบูรณ์แบบวันนี้ ขอบคุณทุกท่านนะฮะสำหรับการติดตามมาจนถึงตอนนี้เลยนะฮะก็ขอบคุณมากๆครับเรื่องราวโดยประมาณวันนี้ก็ จบประมาณนี้นะฮะขอตัวขับรถกลับบ้านก่อนนะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราลงกันแบบต่อเนื่องรัวๆกันในช่วงนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้